ลูกหลานเธอเขาอกหักอ่ะเธอช่วย ให้ข้อคิดหน่อย
โอ้
ผู้หญิงผู้หญิง ลูกผู้หญิงลูกผู้สาว
อกหักดีกว่ารักไม่เป็นนะจ๊ะไม่เป็นไรหรอกอกหักอะ อกหักก็ไม่เป็นไรมันเป็นประสบการณ์ที่ดี ประสบการณ์ที่ดีน่ะต้องอกหัก <laughs> นี่ จุมจีเนี่ยอกหักตั้ง12 ครั้งนะ เออ ยังไม่เป็นไรเลยเห็นไหมยังยิ้มแฉ่งอยู่เลยเนี่ย <laughs> แล้วต้องอยู่ให้เป็นไง หัก อกหักกี่ครั้งก็ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเดี๋ยวหิวแล้วก็กิน อะไรขี้แล้วก็ไปถ่ายอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ปัญหาเล็กน้อยมากเรื่องจิ๊บจิ๊บ ถ้าเราไม่มีไง
เป็นไร
ถ้าเราไม่มีตัวตนสิคิดหนัก ทีนี้เรามีตัวตนอยู่ เดี๋ยวใส่ปลาก่อน จวดก่อนจวดก่อน
นี่เขาถามว่าจุมจีขายอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ที่ไหน
อ๋อเดี๋ยว โอ้ยไม่บอกดีกว่า ไม่บอกหรอก เป็นความลับ จังกึมเขาเรียกเพื่อนเพื่อนเรียกจังกึมนะมีคนตั้งฉายาให้ว่าจังกึมน้อย
อยู่ตลาดไหน
จังกึมน้อยเลยตั้งเอง
อยู่ตลาดไหน
ตลาดสำโรงไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหนอ่ะอยู่ตลาดสำโรงตึกโจนาธานชั้นสอง
อยู่ทุกวันไหม
ไม่ทุกวันหรอก วันที่เจ้านายหยุดก็ไม่ได้มา
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็9 โมง9 โมงถึง4 โมงเย็น
แล้วมานี่จะได้กินแกงของจุมตรินไหม
ถ้ามาถูกเวลาก็ได้กิน
แล้วจะติดตามช่องจุมตรินได้ที่ไหน
ตรงไหนอ่ะ
TikTok
อ๋อที่ TikTok ค่ะ
ชื่ออะไรนะป้ามีบุญเหรอป้าบุญมีอย่างเงี้ยเหรอ
ป้ามีบุญป้ามีบุญ กินข้าวอ่ะไม่ต้องกลัวได้มาตอนไหนก็ได้กินตอนนั้นแหละถ้าแกงลงข้างล่างหมดก็เดี๋ยวเจียวไข่ให้กิน
จุมจีบุยบุย
ไม่ต้องกลัวอดอืม ถ้าจะมาก่อนก็ดีจะได้ตักแกงไว้ท่า ถ้าลงข้างล่างแล้วมันไม่ เดินขึ้นเดินลงหรือไหว้วานคนตักมันยุ่งชุลมุน
ไอ้คำว่ามาก่อนกับโทรมาก่อนนี่คือยังไง
ชุลมุนกัน ไม่ถ้ามาก็โทรมาก่อนไงเราจะได้เตรียมไว้ต้อนรับไง จะได้ไม่ต้อง วุ่นวายอะไรยังไงแล้วก็เตรียมตักไว้ก่อน ไว้ต้อนรับ
ขายหรือให้ฟรี
ถ้ามา กินแค่อิ่มนึงเนี่ย ให้กินฟรี ถ้าใส่ถุงกลับบ้านก็ ต้องคิดค่าเสียหายหน่อยเพราะว่าที่ตลาดเขาไม่ได้แจกฟรี <laughs> ไปซื้อหมูซื้อผักเขาไม่แจกฟรีไงก็ต้องช่วยเหลือกันเนาะช่วยเหลือกันคิดไม่แพงหรอก กับข้าวก็พอกินได้พอกินได้ ไม่ถึงกับอร่อยเลิศรสหรอก แต่พอกินได้ถ้าได้กินแล้วก็จะกินได้เรื่อยๆอะไรแบบทำนองนี้แหละ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวปลาจะไหม้เวลาทำอะไรต้องมีสมาธิหน่อย โอเคบุยบุย แหมเจียเหงาเหรอ เหงาเหรอจ๊ะ